การศึกษาของ The Pan American Health Organization พบว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี มากกว่าผู้ชาย เนื่องจากฮอร์โมนและพันธุกรรมที่ส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกาย ซึ่งเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิด ห้า โรคสำคัญดังนี้ค่ะ กลุ่มโรคมะเร็ง ทั้งมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งปอดจากรายงานทางการแพทย์พบว่าโรคมะเร็งเต้านมที่ถึงแม้จะพบได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง แต่ผู้หญิงจะมีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคนี้มากกว่าผู้ชาย เพราะปัจจัยด้านพันธุกรรม ฮอร์โมน และพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ซึ่งโรคดังกล่าวมักจะพบในหมู่สตรีวัยกลางคน เฉลี่ยอายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อย่างไรก็ตามผู้หญิงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ก็ควรต้องเริ่มตรวจเต้านมด้วยตนเองอยู่เสมอ และพบแพทย์เพื่อตรวจเต้านมทุก หนึ่งถึงสาม ปี เนื่องจากมะเร็งถ้าหากรู้เร็วสามารถรักษาได้ค่ะ ลำดับต่อมาคือมะเร็งปากมดลูกที่มีสาเหตุหลักๆมาจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ร่วมกันกับปัจจัยอื่น เช่น การมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อย การสูบบุหรี่ การมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ ซึ่งโรคดังกล่าวมักจะพบมากในผู้หญิงอายุ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีมะเร็งปากมดลูกสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน เอช พี วี และการตรวจคัดกรองควบคู่กันไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคให้ได้มากที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและพฤติกรรม เช่น ฝุ่น ควัน การได้รับควันบุหรี่ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทำให้ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีการตรวจพบโรคมะเร็งปอดมากขึ้นในผู้หญิง ดังนั้นการเข้ารับการตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยลดความเสี่ยงก่อนเข้าระยะลุกลาม หรือระยะที่สี่ ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายที่ส่งผลให้การรักษาไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรค่ะ โรคหัวใจ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาอัตราการเข้ารับการรักษาพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจสำหรับผู้หญิงอายุ สามสิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากร้อยละยี่สิบเอ็ด เป็นร้อยละสามสิบเอ็ด ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงเริ่มจะป่วยเป็นโรคหัวใจมากขึ้นในช่วงอายุที่น้อยลง จากเดิมที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ซึ่งเป็นวัยหมดประจำเดือน โดยโรคหัวใจสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุค่ะ ทั้งภาวะความดันสูง โรคอ้วน และความเครียดด้วยเหตุนี้เราจึงควรออกกำลังกายภายใต้คำแนะนำของแพทย์ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ควบคู่กันไปกับการปรับพฤติกรรมที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการทำให้เกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวาน เป็นหนึ่งในโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่น่ากังวล และเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญระดับประเทศจากผลงานวิจัยพบว่าเบาหวานเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของผู้หญิงในประเทศไทย โดยเกิดได้ทั้งจากปัจจัยภายใน เช่นการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน การตั้งครรภ์ พันธุกรรม รวมถึงปัจจัยภายนอก เช่นการขาดการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเป็นต้น โรคเบาหวานสามารถก่อให้เกิดภาวะโรคแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น ไตวาย ปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดแดงใหญ่ หลอดเลือดแดงฝอย และเส้นประสาท ซึ่งการควบคุมอาหารและติดตามระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตนเองให้อยู่ในเกณฑ์ ถือเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากภาวะเบาหวานค่ะ โรคกระดูกพรุน เป็นภาวะที่กระดูกมีความอ่อนแอ เปราะบาง และมีแนวโน้มที่จะแตกหักง่าย ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ รายงานว่า ปัจจุบันผู้หญิงทั่วโลกเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่า สองร้อย ล้านคน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปจะมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ชาย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นในช่วงวัยหมดประจำเดือน ซึ่งอาจจะนำไปสู่การสูญเสียมวลกระดูกได้ โดยเราสามารถป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคกระดูกพรุนได้โดยการออกกำลังกายแบบยกน้ำหนัก ควบคู่กันไปกับการบริโภคอาหารที่มีแคลเซียม และวิตามินดีอย่างเพียงพอเป็นประจำทุกๆวัน โรคที่เกิดขึ้นจากความเครียด ความเครียดเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคซึมเศร้า ซึ่งผู้หญิงในทุกช่วงวัยจะมีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่าคุณผู้ชายถึงสองเท่า เพราะปัจจัยด้านฮอร์โมนและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น ความรุนแรงทางเพศ การเลือกปฏิบัติ รวมถึงบริบททางสังคม ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียด ที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าในผู้หญิง ถ้าหากใครเริ่มจะรู้สึกถึงความผิดปกติทางอารมณ์และจิตใจ ควรต้องเข้าพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ อัลไซเมอร์ ผลจากการวิจัยระบุว่าปัจจัยด้านการเชื่อมโยงของสมองและยีนจำเพาะเพศ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงและผู้ชายเผชิญความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อมที่แตกต่างกัน โดยผู้หญิงมีภาวะอัลไซเมอร์มากกว่า นักวิจัยจากศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแวนเดอร์บิลต์ของสหรัฐอเมริกา ได้ศึกษาผลการสแกนสมองของผู้ชายและผู้หญิงจำนวนหลายร้อยคน เพื่อทำการวิเคราะห์สาเหตุของอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อม ผ่านหนึ่งในคุณลักษณะสำคัญของการเกิดโรค ได้แก่โปรตีนเทา และสารอะมิลอยด์ในสมอง เนื่องจากถ้าเกิดโปรตีนดังกล่าวเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือจับตัวกันเป็นก้อนยุ่งเหยิง จะส่งผลทำให้เซลล์สมองตาย และเกิดปัญหาด้านความทรงจำขึ้นมาได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบว่าการแพร่กระจายของโปรตีนเทาไปยังสมองส่วนต่างๆ ยังมีปัจจัยด้านความแตกต่างทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โปรตีนเทาซึ่งก่ออยู่ตามเส้นใยขนาดเล็กของเซลล์ประสาท สามารถแพร่กระจายไปยังส่วนต่างๆในสมองของผู้หญิงได้อย่างรวดเร็วกว่าในสมองของผู้ชาย เนื่องจากส่วนต่างๆของสมองผู้หญิงเชื่อมต่อกันได้ดีกว่าของผู้ชาย จึงทำให้ผู้หญิงเป็นอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อมมากกว่าผู้ชาย แต่นักวิจัยก็ย้ำนะคะว่าเรายังคงต้องศึกษาเพิ่มเติม เพื่อหาแนวทางว่าสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการรักษาผู้ป่วย และลดความเสี่ยงของการพัฒนาโรคได้หรือไม่ค่ะ ในขณะที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยไมอามี่ของสหรัฐก็พบหลักฐานว่ายีนจำเพาะเพศสำหรับผู้หญิงและผู้ชายอาจจะมีความเชื่อมโยงกันกับความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์แต่ว่าในเบื้องต้นยังไม่ทราบนะคะว่าเพราะเหตุใดยีนบางตัวถึงก่อให้เกิดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมในเพศหนึ่งแต่ไม่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคดังกล่าวในอีกเพศหนึ่งด้วยค่ะ จากข้อมูลเราพบว่าผู้หญิงในสหราชอาณาจักรประมาณ ห้าแสน คนมีภาวะสมองเสื่อมเมื่อเทียบกันกับภาวะสมองเสื่อมในผู้ชายซึ่งอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น คนเท่านั้นโดยส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นโรคดังกล่าวเมื่อมีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปแต่อัลไซเมอร์และภาวะสมองเสื่อมอาจจะเกิดขึ้นในผู้ที่มีอายุน้อยได้เช่นเดียวกันดังนั้นการดูแลสุขภาพในเบื้องต้นสำหรับผู้หญิงเนื่องจากเพศหญิงเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนและต้องการการดูแลที่เฉพาะทางและตรงจุดการหมั่นดูแลรักษาร่างกายและจิตใจของตัวเองจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะบางสาเหตุของโรคภัยข้างต้นยังสามารถเกิดจากสภาวะร่างกายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะฉะนั้นการได้รับการตรวจคัดกรองโรคตั้งแต่เนิ่นๆควบคู่กันไปกับการดูแลสุขภาพผ่านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะช่วยป้องกันและลดทอนความรุนแรงของโรคเหล่านี้ได้ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ